ผมก็ ถนัดเป็นรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้าน
การเป็นรัฐบาลย่อมดีกว่าการเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมคะ
ก็ถูกต้องเพราะทุกคนต้องการเป็นรัฐบาลแต่ว่า เมื่อเป็นไม่ได้ก็ไปตามอุดมการณ์ต้องบอกว่าก็ผมก็ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านในขณะที่ผมเป็นสส
สัปดาห์หน้านี้จะมีความชัดเจนขึ้นไหมครับ
ก็คุณสุริยะกำลังตัดสินใจอยู่นะยกให้ท่านเลยยกให้ท่าน
หมายถึงจะไปไหนก็ไปด้วยกันอย่างนี้เหรอคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอกาสที่จะไปมีมากน้อยแค่ไหนคะแสดงว่าท่านลังเลเพราะว่าท่านยังไม่บอกในวันนี้
ลังเลไม่ลังเลเนี่ยคงไม่ใช่หรอกแต่ว่าเราบอกว่าเราต้องรับผิดชอบ ในตำแหน่งหน้าที่ ที่เราได้รับมอบหมายกฎหมาย ปราบปรามทรมานอุ้มหายอย่างเงี้ยมันต้องเข้าครม.แล้วก็เข้าสภาด้วยในเรื่องของ พระราชกำหนดเข้าใจว่า ในสัปดาห์หน้าอาจจะเอาเข้าครม.ได้ทันนะฮะซึ่งรับปากเขาไว้ มันก็หมดหน้าที่การงานแล้วก็เราจะไปไหนมาไหนก็ไปได้
แสดงว่าเคลียร์งานเสร็จปุ๊บจะย้ายเลยใช่ไหมครับ
เคลียร์งานเสร็จก็ไปไหนก็ได้หรือไม่ไปก็ได้จบแล้วถือว่างานเราจบแล้ว
สมาชิกในกลุ่มนี้เราจะฝากเลี้ยงไว้กับพรรคพลังประชารัฐไหมคะหรือว่าจะเอาไป
คือก็ อย่างที่ผมเรียนว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วนะครับ บางคนย้ายไปอยู่บ้านใหม่ ย้ายไปก็มีข่าวว่าเขาอยากจะย้ายกลับก็เยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้นะการเมือง ช่วงวันเวลาสุดท้ายใกล้มาถึง
การเลือกตั้งเสร็จนะฮะกลุ่มสามมิตรจะกลับมารวมกันเหมือนเดิมไหมฮะที่กระจายไปแต่ละพรรคครับ
โอ้มันเป็นบรรยากาศที่ต้องดูถึงตอนนั้นนะฮะว่า ในการจัดตั้งรัฐบาลยังอีกนานนะฮะถ้าหากว่าเรามีโอกาสอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะได้ช่วย ผู้คนเขาได้
เริ่มต้นที่เรื่องของคุณสมศักดิ์นะครับคุณสุริยะพรรคเพื่อไทยก่อนนะครับ Overview VVIP ทุกวันจันทร์ 18:30 และตาสว่างได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังทั้งทางตรงและทางอ้อมมานานแล้วนะครับว่ามีโอกาสอย่างสูงที่กลุ่มสามมิตรนะครับหรือว่าบางส่วนของพลังประชารัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคุณสมศักดิ์เทพสุทินนั้นจะทยอยกับพรรคเพื่อไทยต้องยอมรับความเป็นจริงว่าณวันนี้การเมืองในประเทศไทยนั้นพรรคเพื่อไทยกระแสร้อนแรงไม่หยุดนะครับยิ่งท่านผู้ชมหากสังเกตการลงพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นที่โคราชไม่ว่าจะเป็นที่ร้อยเอ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นที่ศรีสะเกษไม่ว่าจะเป็นที่บุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายไม่ว่าจะเป็นที่นครศรีธรรมราชไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนที่ผมพูดจนเหนื่อยหอบแล้วนั้นปรากฏการณ์คล้ายๆกันคือมีคนฟังเป็นหมื่นทุกเวทีนะครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นคือคนฟังที่เป็นหมื่นแทบทุกเวทีนั้นเป็นคนฟังที่มากกว่าทุกเวทีที่ฟังรัฐบาลปราศัยนะครับดังนั้นประเด็นสำคัญของเพื่อไทยตอนนี้คือโอกาสในการชนะเลือกตั้งค่อนข้างขาดเหลือแต่ว่า1คือชนะขาดมากขนาดไหนนะครับ2คือเมื่อชนะแล้วจะจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างไรนะครับจำนวนประชาชนที่โหวตเพื่อไทยชัดเจนแล้วนะครับเศรษฐาทวีสินน่าจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยชัดเจนแล้วที่เหลือก็คือ ความเป็นพรรคที่มีโอกาสจะชนะการเลือกตั้งนั้นจะทำให้นักการเมือง ย้ายเข้าพรรคเพื่อไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อนำไปสู่เป้าหมายของแลนด์สไลด์อย่างต่ำ251 ขึ้นไปหรือ270 หรือ300 หรือ 370 หรือไม่นะครับนักการเมืองกลุ่มคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็เป็นกลุ่มที่มีชื่อมานานนะครับเราก็ได้นำเสนอเมื่อวานก็เพิ่งพูดไปว่ามีโอกาสอย่างสูงที่คุณสมศักดิ์จะย้ายมาพรรคเพื่อไทยนะครับและก่อนหน้านี้ผมได้เล่าท่านผู้ชมฟังไปว่าน้องสาวคุณสมศักดิ์ก็มีโอกาสจะมานะครับและในความเป็นจริงนั้น คนของคุณสมศักดิ์เองก็ได้ทยอยเข้ามาเป็นผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยในจังหวัดต่างๆแล้วอย่างต่อเนื่องนะครับหรือแม้กระทั่งคุณสมศักดิ์เองโอกาสจะมาก็มีอยู่สูงนะครับเมื่อวานนี้อัปเดตไปอย่างนี้วันนี้นะครับเรื่องของคุณสมศักดิ์จะย้ายมาอยู่เพื่อไทยนั้นลามไปสู่ทำเนียบรัฐบาลแล้วกลายเป็นประเด็นที่สื่อทำเนียบหยิบยกไปถามคุณสมศักดิ์เทพสุทินกลางทำเนียบรัฐบาลทั้งที่ปัจจุบันยังอยู่กับพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับว่าชัดๆตกลงจะย้ายไปพรรคเพื่อไทยหรือไม่นะครับถ้าไปสามมิตรจะไปทั้งหมดหรือไม่และถ้าไปแล้วจะทิ้งพลังประชารัฐอย่างไรจะไปตอนไหนอย่างไรนะครับคุณสมศักดิ์ตอบนะครับชัดเจนนะครับว่าตอนนี้นะครับ ยังไม่ไปแต่เรื่องไปให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นคำตอบแต่คำตอบทั้งหมดนั้นเป็นคำตอบที่ชี้ชัดว่าโอกาสไปน่าจะมีสูงเพราะว่าคุณสมศักดิ์มีการพูดว่าตอนนี้เหลือเวลาไม่มากเหลือเพียงแค่10 กว่าวันคงต้องตัดสินใจอะไรกันแล้วถ้าในแง่การเมืองถ้าไม่มีอะไรให้ไปก็คงไม่มีอะไรให้ตัดสินใจเมื่อพูดถึงการตัดสินใจก็แปลว่าเรื่องการไปเป็นทางเลือกแล้วอย่างแน่นอนนะครับนักข่าวถามต่อว่าแล้วตกลงจะเคาะอย่างไรคุณสมศักดิ์บอกว่าให้สุริยะเป็นคนเคาะยกให้ไปเลยดังนั้นไปไหนก็ไปด้วยกันก็ตรงกับสิ่งที่โอวิวได้นำเสนอไว้ว่าถ้าสมศักดิ์ไปสุริยะน่าจะไปด้วยนะครับผู้สื่อข่าวถามต่ออีกนะครับว่าถ้าไปเนี่ยจะไปตอนไหนอย่างไรคุณสมศักดิ์วันนี้ก็ต้องชมว่าแกตอบดีนะครับคือบอกว่าที่ยังไม่ตอบนะครับไม่ใช่เพราะลังเลนะแต่เป็นเพราะว่ามันมีงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเช่นงานรัฐมนตรียุติธรรมมีหลายงานที่ต้องทำให้เสร็จเรื่อง House Arrested นะครับเรื่องของงานกสม.ที่ไปรับปากไว้ว่าการเอาประชาชนไปขังนะครับในพื้นที่ซึ่งไม่ใช่เรือนจำนั้นจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นกลายเป็นประเด็นที่สื่อบี้ตอบว่าแปลว่าถ้าเคลียร์งานเสร็จก็จะย้ายพรรคเลยใช่หรือไม่คุณสมบัติบอกว่าก็ถ้าเคลียร์งานเสร็จจะไปได้หรือไม่ก็อาจจะไม่ไปนะครับแต่คำตอบทั้งหมด ค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะไปและมี keyword คำหนึ่งหลุดออกมานะครับว่าทุกคนต้องการเป็นรัฐบาลนะครับและคุณสมศักดิ์ย้ำอีกนะครับในแบบที่ คงมีนักการเมืองไม่กี่คนที่กล้าย้ำนะครับว่าผมชอบเป็นรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้านนะครับผู้สื่อข่าวพอฟังนี้บอกว่าเอ้ยอย่างนี้แปลว่าย้ายพรรคที่จะไปได้เป็นรัฐบาลใช่หรือไม่นะครับคุณสมศักดิ์บอกว่าผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้านในขณะที่เป็นสสนะครับดังนั้นก็โชว์ความเก๋าเต็มที่ยิ่งไปกว่านั้นตอนบ่ายๆนะครับนักข่าวขยี้ต่ออีกเรื่องของการไปพรรคเพื่อไทยนั้นอาจจะได้เป็นแคนดิเดตนายกลำดับที่ 3 ของพรรคนะครับผู้สื่อข่าวถามแบบนี้คุณสมศักดิ์ก็บอกย้อนกลับมาถามว่าพรรคเพื่อไทยเกี่ยวอะไรกับเรื่องพลเอกประวิตรเพราะตอนแรกนักข่าวถามคุณสมศักดิ์เรื่องประวิตรแต่ในสุดกลายเป็นคำถามว่ามีโอกาสจะเป็นแคนดิเดตนายกเบอร์ 3 ของเพื่อไทยหรือไม่เรื่องการตัดสินใจลาออกคุณสมศักดิ์ย้ำอีกรอบว่าไปด้วยกันใกล้เวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วไม่เกิน 20 รู้กันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยร้อนแรงเต็มพิกัดแล้วถ้า คุณสมศักดิ์มาการเมืองพลิกเกมอย่างแน่นอนนะครับพลังประชารัฐอาจจะกลายเป็นพลังประชาร่อแร่นะครับและรวมไทยสร้างชาติก็อาจจะแซงพลเอกประวิตรไปได้เพราะไม่มีนักการเมืองกลุ่มมุ้งใหญ่แล้วนะครับเกมของพรรคเพื่อไทยในเวลานี้เป็นเกมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นต้องการจะเล่นงานเพื่อไทยนะครับอย่างหนักแน่นอนว่าเมื่อพูดถึงการเล่นงานพรรคเพื่อไทยการตั้งประเด็นขู่ยุบเพื่อไทยเป็นประเด็นมาตรฐานที่ผู้มีอำนาจในยุคนี้ทำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่หลังรัฐประหารปี 2549 ทำอย่างต่อเนื่องนะครับในการยุบพรรคพลังประชาชนปี 51 นะครับทำอย่างต่อเนื่องในการรัฐประหารนะครับกระแสเพื่อไทยที่ร้อนแรงนั้นทำให้ คุณสนธิยานะครับได้มีการยื่นให้กกต.ยุบเพื่อไทยล็อกเป้าที่2คนคนที่1คืออดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะครับกลุ่มโรงแป้งซึ่งเพื่อไทยได้ประกาศแล้วว่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการยึดโคราชทั้งจังหวัดนะครับซึ่งคุณหมอชลน่านมีการไปปราศัยว่าอดีตรัฐมนตรีกับทีมอบจ.และพรรคเพื่อไทยเป็นพวกเดียวกันจะนำไปสู่แลนด์สไลด์นะครับสนธิยาบอกว่า พูดแบบนี้ขัดกับมาตรา 28 29 72 และ 92 วงเล็บ 3 ของปรป.พรรคการเมืองลงทั้งเรื่องคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลรองหัวหน้าพรรคและประธานทำงานฝ่ายกฎหมายก็ออกมาตอบโต้นะครับว่าสิ่งที่คุณหมอชลน่านพูดนั้นไม่ได้หมายถึงว่ากลุ่มคุณวีรศักดิ์หรือกลุ่มโรงแป้งครอบงำเพื่อไทยนะครับดังนั้นจะมายื่นเรื่องแบบนี้ยุบพรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่วนกรณีคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อแถลง ปราศัยเวทีต่างๆนั้นพรรคเพื่อไทยได้แต่งตั้งคุณณัฐวุฒิเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับยื่นเอกสารต่อเลขากกต.ไปนานแล้วคุณณัฐวุฒิอาจจะมีลักษณะต้องห้าม ไม่ให้ลงสมัครสสแต่ยังมีสิทธิ์เลือกตั้งตามกฎหมายและเป็น ผู้ช่วยหาเสียงได้ดังนั้นนะครับคุณสนธิยานะครับอาจารย์ชูศักดิ์ขู่นะครับว่าคุณสนธิยายื่นคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยหลายรอบแล้วโดยไม่เคยตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายให้ครบถ้วนนะครับขู่กลับจะเช็คบิลสนธิยานะครับฝ่าฝืนมาตรา101กฎหมายพรรคการเมืองลากเข้าคุกไม่ต่ำกว่า5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรืออาจจะลากเข้าคุกไม่ต่ำกว่า5ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาททั้ง2กรณีทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็เพิกถอนสิทธิในการรับสมัครเลือกตั้งของนายสนธิยาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการผิดกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา101แล้วก็มีการเปิดประเด็นด้วยนะครับว่าทราบว่ามีแกนนำบางคนของพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังคุณสนธิยาตอนนี้รวบรวมหลักฐานอยู่ว่าพรรคไหนอยู่เบื้องหลังก็จะยื่นให้มีการยุบพรรคการเมืองดังกล่าวตามมาตรา101วรรค2ด้วยนะครับขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของเพื่อไทยนอกเหนือจากการเมืองมวลชนนะครับคนฟังปราศัยล้นหลามเวทีแตกนะครับคู่ขนานไปกับการดึงนักการเมืองกลุ่มใหญ่ๆตามจังหวัดต่างๆเข้ามาเพื่อไทยเพื่อเป็นจิ๊กซอว์ไปสู่การแลนด์สไลด์ปิดสวิตช์สวนะครับดันฝ่ายเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนั้นความพร้อมด้านทีมเศรษฐกิจของเพื่อไทยถือว่าเป็นอีกจิ๊กซอว์หนึ่งนะครับแน่นอนคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะ CEO นั้นเป็นภาพลักษณ์นักบริหารซึ่ง จะกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการบอกกับสังคมว่าคุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยมีความสามารถในการกอบกู้เศรษฐกิจไทยและอีกจิ๊กซอว์หนึ่งก็คือทีมเศรษฐกิจของเพื่อไทยซึ่งเคยมีการแถลงวันก่อนไปเรียบร้อยแล้วว่าประกอบด้วยอาจารย์พันศักดิ์นะครับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับดร.สุภวุฒิสายเชื้อปานปีพหิทธานุกรนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชครับกิตติรัตน์ละนนรวมทั้งเผ่าภูมิโรจนสกุลด้วยนะครับวันนี้ทีมเศรษฐกิจของเพื่อไทยนะครับซึ่งหลายคนเรียกว่าเป็นดรีมทีมเศรษฐกิจไปเรียบร้อยแล้วนั้นก็มีการหารือเรื่องนโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทเงินเดือนปริญญาตรี 25,000 นโยบายหนี้ประชาชนนะครับปลดหนี้ประชาชนอย่างไรนโยบาย1ครอบครัว1ศักยภาพหารือเรื่องกรอบสำคัญในทิศทางการพัฒนาประเทศต่างๆนะครับนี่คือภาพซึ่งแสดงความพร้อมของพรรคเพื่อไทยในแง่จะเป็นดรีมทีมเศรษฐกิจนะครับกอบกู้ประเทศไทยจากความตกต่ำยุคที่หัวหน้าทีมเศรษฐกิจปัจจุบันชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานะครับทำให้ส่งออกติดลบมาแล้ว4เดือนรวดนะครับแล้วก็ยังหุบปากเงียบไม่พูดถึงอะไรนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีประเด็นการเมืองที่คุณสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนภูมิใจไทยบอกว่าพรรคการเมืองใหญ่ซึ่งน่าจะหมายถึงพรรคเพื่อไทยเอานโยบายพักหนี้3ปีไม่เกิน1ล้านบาทหยุดต้นปลอดดอกเบี้ยนะครับซึ่งคุณสุภชัยอ้างว่าเป็นของภูมิใจไทยนั้นไปใช้หาเสียงแบบหลบๆซ่อนๆคุณตรีชฎานะครับออกมาตอบโต้ว่าถ้าคุณสุภชัยหมายถึงพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ควรจะรับทราบนะครับว่าคนไทยทั้งประเทศรวมทั้งคุณอนุทินนั้นรู้ดีว่านโยบายพรรคหนี้เกษตรกรต้นตำรับนโยบายนี้คือไทยรักไทยสมัยคุณทักษิณชินวัตรปี 44 นะครับจากนั้นเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลในปี 54 อีกครั้งหนึ่งในยุคยิ่งลักษณ์ก็มีการต่อยอดนโยบายพรรคหนี้ให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นและในการเลือกตั้งปี 62 พรรคเพื่อไทยก็ประกาศนโยบายพรรคหนี้แต่ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับเราทั้งมีการฟาดคุณอนุทินและคุณสุภชัยกลับไปว่าพรรคภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ 4 ปีไม่เคยมีการผลักดันนโยบายพรรคหนี้ให้กับเกษตรกรหรือประเทศหรือว่าอาชีพอื่นๆเลยนะครับสภาพัฒน์ก็ยืนยันว่าหนี้ในครัวเรือนเพิ่มขึ้นดังนั้นนะครับพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นและทำได้ไม่ใช่บางพรรคนะครับที่พูดแล้วไม่ทำหรือทำแบบไม่คิดนะครับขยี้ต่อว่านโยบายพรรคหนี้เกษตรกร 3 ปีพรรคเพื่อไทยมีมาตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยยังไม่เป็นวุ้นดังนั้นใครกันแน่ที่ก๊อปปี้ใครกันแน่กำลังมึงพอฤทธิ์กัญชาบวกกับเหตุการณ์ที่รัฐมนตรีในพรรคถูกศาลสั่งปฏิบัติหน้าที่ถึง2คนนะครับขยี้แบบไม่เห็นใจภูมิใจไทยเลยนะครับ